d theta คูณได้ theta F ลบ theta I หรือ delta theta ออกมา เพราะฉะนั้นถ้าจะหา power ตัว theta เป็นตัวเปลี่ยน ถ้าใส่ด้วย torque คงที่นะ มันก็จะได้เป็น tau omega นะ F มันเป็น equivalent กับ torque นะ tau แล้วก็ x displacement linear displacement ก็สัมพันธ์กับ theta ซึ่งเป็น angular displacement นะฮะ ในเชิงมุม อันนี้เป็นตารางแสดงความสัมพันธ์ระหว่าง ตำแหน่งเชิงเส้นกับเชิงมุมนะฮะ ความเร็วเชิงเส้นกับเชิงมุม ความเร่งเชิงเส้นกับเชิงมุม มวล อันนี้คือ linear energy เอ่อ linear inertia นะฮะ หรือ translation inertia แต่อันนี้เป็น angular inertia นะ หรือ rotation inertia เป็นตัวที่จะหน่วงทำให้หมุนได้ยากนะฮะ ตัวตัว inertia คือตัวที่เฉื่อยต้านการเปลี่ยนแปลง มวลมากมันก็จะต้านไม่ให้วัตถุเร่งตัวเองใช่ไหมฮะ ถึงเราจะออกแรงกระทำมากเท่าไหร่ ถ้ามวลนี้มหาศาลมันก็จะต้านการเปลี่ยนแปลงของความเร็วนะ กฎของนิวตันคือ F เท่ากับ ma แต่อันนี้ torque เท่ากับ I alpha งาน integrate F dx อันนี้ tau d theta kinetic energy เศษหนึ่งสอง mv กำลังสองตัวนี้เปลี่ยนเป็นหนึ่งสอง I omega square power เอฟ วี เป็น tau omega นะฮะแต่งานที่ใส่เข้าไปเท่ากับพลังงานจลน์นะในทั้งสองกรณีนี้ เป็น work kinetic energy theory นะฮะที่จริงแล้วหนังสือ text ที่ใช้นะก็คือ Resnick Holliday Walker นะฮะใน edition ที่เจ็ดนะฮะ edition ที่หกหรือ edition ที่เจ็ดก็ได้นะจะมีความคล้ายคลึงกัน เพราะฉะนั้นถ้าเราตามอ่านจากเล่มนั้นก็ได้นะอันนี้ถ้าเราพิสูจน์สมการในการเคลื่อนที่เชิงมุม อันนี้แค่แค่พิสูจน์ว่า งานนี้เท่ากับการเปลี่ยนแปลงของ kinetic energy แต่ kinetic energy ถ้าคุณมีมวลก้อนนี้อยู่นะฮะ มวล m เนี่ยมัน mv กำลังสองนะฮะเศษหนึ่งสอง mv กำลังสอง v final ลบ v initial แต่ถ้าเป็น moment of inertia มันเศษหนึ่งสอง i omega กำลังสองถ้าคุณมีมวลก้อนเดียวอันนี้เคลื่อนที่จุดหมุนอยู่ที่ O เพราะฉะนั้น moment of inertia คือ mr กำลังสองใช่ไหมคูณกับ omega กำลังสองที่กวาดไป r omega นี้ก็คือความเร็ว vf นั่นเองนะฮะ r omega i ก็คือความเร็ว vi นะเพราะฉะนั้นคุณอาจจะเปลี่ยนจากการเคลื่อนที่เชิงเส้นมาเป็นเคลื่อนที่เชิงมุมโดย เอ็ม อาร์ กำลังสองเนี่ยคือ moment of inertia ของมวลก้อนนี้ที่ห่างจากแกนหมุนเป็นระยะ R คุณก็เปลี่ยนตัวนี้เป็น I ก็ได้อยู่ในรูปเส้นกำลังสอง I omega square ลบกัน อันนี้คือการเปลี่ยนแปลงของ moment of kinetic energy ในรูปการหมุนนะฮะจะเท่ากับงาน แล้วถ้าเป็นงานที่เกิดจากแรงกระทำให้เกิด displacement นะ แต่ ดี เอส เนี่ยเท่ากับ R d theta เราก็เขียนเป็น torque เท่ากับ เอฟ ที คูณกับ R ใช่ไหมฮะหรือ งานเท่ากับ เอฟ ดี เอส นะ แต่ ดี เอส เนี่ยคือ R d theta เอฟ ที คูณกับ R ก็คือ torque ใช่ไหม F เอฟ ที ตัวเนี้ยคูณกับ R ตัวนี้ก็คือ torque ที่ทำให้เกิดการหมุนไปรอบๆเนี่ย ก็เป็น torque d theta อันนี้เป็นการพิสูจน์ สูตรให้เห็นเท่านั้นเองนะ อันนี้มาดูโจทย์อีกข้อหนึ่ง อันนี้เห็นว่าเป็นโจทย์ที่มีความ น่าสนใจเหมือนกันว่า ปกติเนี่ยถ้าเรามีไอ้ท่อหรือปล่อง ที่ก่อด้วยอิฐนะฮะสูงอันนี้ก็บอกว่าปล่องอันนี้ L สูงห้าสิบห้าเมตร เวลาฐานมันไม่ดีแล้วมันล้มเนี่ยเราพบว่าขณะที่มันล้มมันจะเกิดการหัก ตรงบริเวณตอนบน นะฮะ มันจะหักกลางอากาศยังไม่ถึงพื้นเลยมันหักแล้ว นะ เขาก็มาหาทางพิสูจน์ว่ามันเกิดขึ้นเพราะอะไรนะฮะ เขาบอก a tall cylindrical chimney chimney ก็คือปล่องไฟนะฮะ ทรงกระบอกนะ will fall over when its base is ruptured ก็คือตอนฐานนี่มันเกิดการแตกหักทำลายมันก็จะ มันก็จะล้มลงมานะ Treat the chimney as a thin rod of length L ก็คือคล้ายๆกับ เป็นท่อนบางๆนะฮะที่มีความยาว ห้าสิบห้า เมตร At the instant it makes an angle of theta thirty-five degree ตรงตำแหน่งที่มันเบนลงมาทำมุม สามสิบห้า องศาเนี่ย with the vertical what is its angular speed omega เขาให้คำนวณหาแค่นี้ แต่ว่าในคำอธิบายก็คือ ในปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นจริงอ่ะเวลามันเอียงทำมุมราวๆค่าแถวๆเนี้ยมันจะเกิดการหักเป็นสองท่อนกลางอากาศ นะฮะ ลองมาดูว่าการคำนวณที่เกิดขึ้นเป็นอย่างไรนะฮะ นี่ ขณะที่ปล่องไฟมันกำลังจะล้มเนี่ยขณะเอียงล้ม เอ่อ ก็เป็นไปตามกฎความคงตัวของพลังงานนะพลังงานกล Kinetic Energy บวก Potential Energy จะต้องมีค่าคงที่นะในสองกรณีนี้ แต่ เค ไอ คือจุดเริ่มต้นเนี่ยเนื่องจากว่าพลังงานศักย์มันอยู่ที่ เอ็ม จี แอล ส่วนสองมันสูง L ใช่ไหม Center of Mass จะอยู่ที่ L ส่วนสองใช่ไหมฮะ มวลของมันเป็น M มันก็ เอ็ม จี แอล ส่วนสองคือค่า ค่าพลังงานศักย์ก่อนที่จะเอียงล้มลงมานะแต่พลังงานจลน์ตอนเริ่มต้นเป็นศูนย์นะฮะ เป็นศูนย์เพราะมันยังไม่ได้เอียง ไอ ซี โอ เอ็ม I รอบ Center of Mass ก็คือเศษหนึ่งส่วนสิบสอง เอ็ม แอล กำลังสองสำหรับ rod ใช่ไหมฮะ ถ้ามีมวล M ความยาว L Moment of Inertia รอบจุดศูนย์กลางมวล ของแท่งไม้ยาวๆเนี่ยจะเท่ากับหนึ่งส่วนสิบสอง เอ็ม แอล กำลังสอง เราก็แทนค่าลงไปนะฮะ ทีนี้ขณะที่มันหมุนเอียงลงมานะ มันก็จะมีพลังงานจลน์ที่เท่ากันแต่การหมุนเอียงลงมาเนี่ย จุดหยุดนิ่งคือที่ฐานแล้วตัวนี้เอียงลงมาเพราะฉะนั้นการหมุนมันจะหมุนรอบจุดที่ไม่ใช่ center of mass ใช่ไหมฮะแต่มันถูกเลื่อน ลงมาที่จุดนี้เราก็ต้องหา moment of inertia รอบจุดหมุนตรงนี้ ก็คือใช้ parallel axis theorem ว่า I รอบ center of mass มีค่าเท่านี้แต่บวกไอ้แกนหมุนที่มันชิฟมาอีก L ส่วนสองก็ M L ส่วนสองกำลังสอง มันก็จะได้เป็นเศษหนึ่งส่วนสาม เอ็ม แอล กำลังสอง อันนี้คือ moment of inertia ของมันรอบจุดที่มันจะเริ่มหมุนผ่านตรงนี้นะฮะ จุดตรงนี้ จากนั้นเรามาหาว่าพลังงานจลน์ตอน ตอนระหว่างนี้ก็คือเศษหนึ่งส่วนสอง I omega square แต่ I นี่ต้องเป็น I รอบจุดที่ฐานนะเพราะมันหมุนรอบจุดที่ฐาน นะคือค่านี้คูณกับโอเมก้ากำลังสองขณะที่มันเลื่อนลงมาโดยทำมุมซีต้ากับแนวดิ่งเพราะฉะนั้นจุดศูนย์กลางมวลมันจะลดลงมาเหลือ L ส่วนสอง cos ซีต้าเพราะฉะนั้นมันยังมีพลังงานศักย์ เศษหนึ่งส่วนสอง เอ็ม จี แอล cos ซีต้า ใช่ไหมฮะ ก็แทนค่าลงไปณจุดที่มันกำลังเบนทำมุมตรงนี้นะ จะได้พลังงานศักย์กับพลังงานจลน์แต่ก่อนลงมันจะมีแต่เฉพาะพลังงานศักย์ หลังจากนั้นทำการหักลบย้ายตัวนี้มาฝั่งนี้ก็จะได้เทอมนี้ออกมานะย้ายตัวนี้มาฝั่งนี้ เทอมนี้ก็จะได้เศษหนึ่งส่วนหก เอ็ม แอล กำลังสองโอเมก้ากำลังสองจากนั้นหาโอเมก้าโดยย้ายตัวนี้ลงไปหาร ใช่ไหม พอย้ายลงไปหารเราจะพบว่าโอเมก้าจะเท่ากับ สาม จี ส่วน L หนึ่ง วงเล็บหนึ่งลบ cos theta ถอดรูท ตัวนี้มีความหมายว่าอย่างไร ถ้า ถ้าปล่องไฟท่อนนี้ยาว L น้อยลง ตัวหารน้อยลงโอเมก้ามันจะเร็วขึ้นใช่ป่ะ ใช่ไหม มวลมวลข้างล่างเนี่ยพยายามที่จะหมุนเอียงลงมาเร็วๆแต่ ถ้าท่อนนี้ยาว โอเมก้าจะมีค่าน้อย ไอ้ส่วนปลายของปล่องเนี่ย จะพยายามหมุนลงมาด้วยความเร็วเชิงมุม ช้าแต่ข้างล่างเนี่ยพยายามจะหมุนลงมาด้วยความเร็วเชิงมุมเร็ว เพราะฉะนั้นมันจะเกิด stress ที่ที่ปล่องนะฮะ พยายามที่จะแอนแอนปล่องเนื่องเนื่องจากว่าตัวเนี้ย มันมันพยายามฝืนต้านไว้เพราะว่ามันมีความเร็วมาทางนี้ช้ากว่าไอ้มวลส่วนล่างเพราะนั้นก็จะเกิด stress พยายามที่จะเบนโค้งตรงนี้ แต่ปล่องเนี้ยทำจากอิฐซึ่งมันรับ tensile strength ได้ไม่ดีนักอะ เวลามันถูก tensile ตรงนี้มันก็จะแตกแล้วมันก็หัก มันหักกลางอากาศเลยนะฮะ อันนี้เป็นเรื่องของ แรงแรงโน้มถ่วงที่สร้าง สร้างการกระทำที่เป็นผลหมุนของของชิ้นวัตถุนะฮะ นอกเหนือจากนี้อย่างเช่นการตกของฝนก็เหมือนกันนะฮะ ขอขอขออธิบายเพิ่มนิดนึงนะฮะการตกของฝนเนี่ยหยดของเม็ดฝนเนี่ยเราจะเห็นว่ามันมันไม่ใช่หยดกลมๆเวลาที่มันตกลงมาด้วยความเร็วสูงจะเห็นว่าเป็นหยดยาวๆรีๆนะฮะ อันนี้ถ่ายภาพด้วยด้วยกล้องความเร็วสูงก็จะเห็นว่าเป็นหยดยาวๆรีๆเป็นเพราะว่ามวลของเม็ดฝน ทางตอนบนกับตอนล่างเนี่ยห่างจากจุดศูนย์กลางโลกต่างกัน ห่างจากจุดศูนย์กลางโลกด้วยระยะที่ต่างกันเพราะฉะนั้นความเร่ง G ตอนล่างของหยดฝนกับตอนบนของหยดฝนจะต่างกันเล็กน้อย ทำให้ข้างล่างเนี่ยเร่งด้วยความเร่งที่สูงกว่าด้านบน เม็ดฝนก็จะยืดออกแต่เนื่องจาก surface tension หรือแรงตึงผิวมันพยายามดึงดึงเม็ดฝนไว้ด้วยกันนะฮะ ถ้าเม็ดฝนนี่ใหญ่พอมันจะฉีกออกมาเป็นสองเม็ด เมื่อมันเคลื่อนที่มาเป็นระยะเวลาหนึ่ง เราก็บอกว่าปรากฏการณ์อันนี้จะเกิดขึ้นถ้า คุณขึ้นไปอยู่บนดาว neutron star ซึ่งมีแรงโน้มถ่วงสูงมากนะฮะ เพราะขณะที่คุณตกลงไปบนดาว neutron star เนี่ย ตรงขาคุณกับตรงหัวคุณเนี่ยอาจจะมีความเร่งต่างกันมากนะ ต่างขนาดที่ฉีกร่างคุณออกเป็นชิ้นๆได้นะฮะ เพราะว่าแรงโน้มถ่วงบนดาวนิวตรอนจะสูงกว่าบนโลกมาก นะ อันนี้เป็นเรื่องของปรากฏการณ์ทางฟิสิกส์ที่มันเกิดขึ้นแต่ว่าในเชิงเส้นกับในเชิงมุมมันก็จะมีปรากฏการณ์ลักษณะนี้เกิดขึ้นนะฮะที่เราสามารถเอามาใช้อธิบายสิ่งที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติได้ สำหรับข้อนี้โจทย์เขาถามว่าให้หาความเร็วเชิงมุมเพราะนั้นเราก็ได้มาจุดสามหนึ่งหนึ่งนะฮะ เอา on clicker ครับ เดี๋ยวเรามีโจทย์ให้ลองทำ รูปข้างล่างนี้นะฮะ โชว์ว่า particle หนึ่งและสอง each of mass m คือมวลตรงนี้หนึ่งกับมวลสองเนี่ยมีมวล m เท่ากัน มันถูกยึดไว้ด้วย rod ซึ่งไม่มีมวลนะฮะ rigid massless rod of length แอล หนึ่งบวก แอล สอง แอล หนึ่งเท่ากับยี่สิบเซน แอล สองเท่ากับแปดสิบเซนอันนี้ก็คือไม้เมตรนั่นเองนะฮะ แต่ถือว่าไม้เมตรไม่มีมวลมีแต่ไอ้มวลที่ลูกกลมสองอันที่ตรงปลาย The rod held horizontally on the fulcrum and then released ตอนแรกเรามือพยุงไว้หลังจากนั้นปล่อยมือพอปล่อยมือเนี่ยเขาบอก What are the magnitude of the initial acceleration of the particle one เขาให้หาความเร่งของอนุภาคที่หนึ่งเนี่ย มันควรจะเร่งขึ้นหรือเร่งลง ฮะ มันควรจะขึ้นใช่ไหมแต่สองเนี่ยควรจะลงเพราะว่าน้ำหนักมันถ่วงด้านนี้มากกว่าทีนี้ไอ้ความเร่งเนี่ยมันเป็นความเร่งเนื่องจากผลของการหมุนใช่ไหมฮะเนื่องจากน้ำหนักด้านหนึ่งสูงกว่าอีกด้านหนึ่ง เพราะฉะนั้นการคำนวณ คุณต้องใช้ torque เท่ากับ I alpha แล้วคำนวณออกมาเป็นความเร่งเชิงเส้น กดครับ